โอ๊ยตอนนั้นร้านทำยำเจ๊งไปละให้ของลูกค้าเยอะเกินไปคราวนี้มาเปิดร้านปลาหมึกเลยอันนี้ มี ปลาหมึกหนวดหมึกไข่หมึกนะ แล้วก็อันนี้เป็นปลาหมึกเหมือนกัน แล้วก็อันนี้เป็นน้ำหมักแล้วก็น้ำจิ้ม และนี่ก็คือเตาของเรานะ อืมวิเห็นลูกค้าแล้ว
ลูก ไหน อ๋อลูกค้ามาแล้ว
ลูกค้ามานี่มาเรียกเข้ามาเรียกเข้ามา
ไหนลูกค้าเอาอะไรลูกค้าเอาเถอะเร็วๆบริการลูกค้าเร็วลูกค้าหิวปลาหมึกแล้วเนี่ย
ลูกค้า อ่ะลูกค้าค่ะ
ว้า
ลูกค้าเอาอะไรคะเอาอันนี้เหรอคะเอาอันนี้หนึ่งอัน
วปลาหมึกน่ากินจังเลยครับผมอยากกินปลาหมึกครับ
อ่ะเอาอะไรอีก อ่ะลูกค้าอะไรอีกคะ ลูกค้าอะไรอีก
ผมเอาไม้นี้ครับ
เอาอันนี้อันนึงใช่ไหมคะได้ค่ะ
ใช่แล้วใช่แล้วไม้นี้ล่ะครับ
เอานี้อันนึงเอาอะไรอีกคะ เอาอะไรอีกเอาจะเอาอันนี้อีกอันนึงเหรอคะ
โอ้น่ากินจังเลย
เอาไหน เอาไหน อ๋อเอาไข่หมึกแล้วก็เอาหนวดหมึกด้วยอ่า
เอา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 หมดทุกอย่างเลยตอนนี้ผมหิวมาก
อ่าอ่าจะเอาปลาหมึกอีกอ่าอ่าจะเอาปลาหมึกอีกอ่า พอยังคะพอแล้วใช่ไหมคะโอเคค่ะ
เร็วๆนะครับแม่ค้าผมหิวแล้วผมจะรีบไปด้วย
อ่า อันดับแรก
เร็วๆนะครับ
อันนี้คือซอสหมักต้องเอามาทาก่อน ทาไปเลย จุ่มเข้าไปเลยยิ่งดี อืม อ่ะลงไปก่อนเลย ปลาหมึกอีกอันนึง
เอาไม่สนใจลูกค้าเหรอคะ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
ลูกค้าจ่ายตังค์หรือยังคะเนี่ย
ยังค่ะ เฮ้ยลูกค้าลูกค้าไม่เอานะ
ก็มันหิวนี่นา
ลูกค้าไปกินผักของฉันแล้วค่ะ ลูกค้า
เอาลูกค้ามานั่งรอค่ะลูกค้ามานั่งรอค่ะ
มาแล้วครับผมมาแล้วครับผมหิวครับเร็วๆนะครับแม่ค้า
ลูกค้านั่งรอเลยค่ะ
ลูกค้ากินผักชีรอค่ะ
วิธีเรียกลูกค้าเจ๋งมากเลยนะคะ
อาเสร็จนะคะแล้วก็รออ่ะพริกหน่อยพริกหน่อย อืมน่ากิน
โหควันขึ้นหอมเลยนะคะเนี่ย
ใช่
อืมปลาหมึกเกรดเอเลยนะคะเนี่ย ดูสิคะลูกค้ารอไม่ไหวแล้วเนี่ยโอ้โห ลูกค้า
รอจนฉี่แตกเลยค่ะ
ลูก
น่ากินจนฉี่แตกเลยใช่ไหมคะ
ลูกค้าทำลายทรัพย์สินนั่นนี่ทำลายของที่ร้านนั่นนี่
โอ้ ว้าย
ก็ผมทนไม่ไหวนะครับผมขอโทษ
โอ้โหคุณลูกค้าจะกิน
อ่ะเสร็จหรือยังคะคุณลูกค้าหิวแล้วค่ะ
หิวจนจะกินฉี่ตัวเองแล้วค่ะโอเคตอนนี้ก็เสร็จแล้วขั้นต่อไปเราก็ ดึงอันนี้ออกจากไม้ ค่ะค่ะค่ะใกล้เสร็จแล้วค่ะแป๊บนึงนะ
อ่ะลูกค้าเสร็จแล้วค่ะลูกค้ามาเลยค่ะลูกค้า ปลาหมึกย่างของเราเสร็จแล้วค่ะเดินมาชิมได้เลยค่ะลูกค้าโอ้โห
ว้า
ลูกค้า
วกลิ่นหอมจังเลย
น้ำลายไหลรอแล้วค่ะอ่ามาเลยค่ะลูกค้ามาเลยค่ะอ่าเสร็จหรือยังคะลูกค้ารอแล้วค่ะ
มาเลยค่ะ
เอาราดน้ำจิ้มเลยค่ะ
อืม แล้วก็อันนี้ให้ทั้งนี้เลยนะคะ อ่าวางอย่างนี้ น้ำจิ้มค่ะทีเด็ดของเราน้ำจิ้มนี้แดงจะแจ๋เลยค่ะ อ่า ราดลงไป โอ้ให้น้ำจิ้มเยอะนะคะเนี่ยเขาบอกว่าชอบกินเผ็ดค่ะ อ่า ใส่เนื้อเนื้อตอนๆให้ด้วยนะคะ อาเสร็จค่ะ
อ่าลูกค้าเสร็จแล้วจ้ะลูกค้า
อ่าเดี๋ยวให้ช้อนอ่าช้อนอยู่ไหนเนี่ยนี่ค่ะคุณลูกค้าช้อนกับส้อม
โอ้โห
กินค่ะกิน
มันหอมมากเลย
โอ้สงสัยลูกค้าจะหิวมากนะคะเนี่ย
จิ้มอึ๊บแข็งจัง
ลูกค้ากินหมึกไข่สิคะลูกค้า
<laughs> อ่ะกินงำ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 ไข่ค่ะ อ่ะ
โอ้โห
กินค่ะ
อุ้ย
ลูกค้าอร่อยไหมคะลูกค้า
อร่อยอร่อยมากๆ
อืม ลูกค้าสงสัยจะหิวมากใช่ไหมคะเนี่ย
หนีเจ้านี่
ดูสิ
ไข่นี่อร่อยสุดๆไปเลย
มา โอเค
โอ้อร่อยไหมคะลูกค้าอร่อยไหมคะ
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ
หมึกย่างแสนอร่อยของเราน้ำจิ้มรสเด็ด
อ่ะอ่ะ
อ
อือหื
ืม
อ
ลูกค้าอร่อยมากใช่ไหมคะเนี่ย
อือหืออือหือ
โอ้โห
อาหารกัดเลย
อร่อยมากครับ ผมชอบ ชอบที่สุดเลย
กินอ่ะกิน
แม่ค้าลูกค้าเขาจ่ายตังค์หรือยังคะ
เฮ้ย กินหมดแล้วใช่ไหมเอาตังมาเลยตังมาเลยตังมาเลย
ผมไม่มีตังค์ให้อะครับ
ทั้งหมด
ทั้งหมดกี่บาทคะ
ร้อยหนึ่ง
เอาลูกค้าหาตังค์จ่ายเขาค่ะร้อยหนึ่งค่ะลูกค้า
ร้อยหนึ่งค่ะ
ลูกค้าหาตังค์จ่าย
พวก
เอาลูกค้าจะหนีแล้วลูกค้าจะหนีแล้วแม่ค้า
อะไรยี่สิบค่ะ
แม่ค้าทำไงลูกค้าจะหนีแล้วเอาลักพาตัวลูกค้าไปเลยค่ะ
รับพาทัวร์ไปเลย
ลูกค้าไม่มีตังค์จ่ายเอาไปเลยค่ะ
ไปส่งตำรวจเลย
ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ